ปอะ
อ่า
แล้วน้ำก็ครึ่งตัว แล้วตรงไปนู่นก็คือจะเห็นซอยไกลๆอยู่ไกลๆพ่อก็เดินลุยไป จนไปทะลุอีกซอยที่ไกลตรงนู้นแล้วพ่อก็หายไป
เห็นบอกมีช็อตหนึ่งเอาเอา soft กว่านั้นหน่อย ที่ที่พ่อเดินไปจากไหนไปไหนนะ
เมื่อก่อนปู่จะไปรับ
จากโรงเรียน
จะไปรับไปรับจากโรงเรียนก็มีอยู่วันหนึ่งก็เอ๊ะหกโมงครึ่งปู่ไม่มาก็เหลืออยู่สองคน กับน้องชายสองทุ่มครึ่ง
โอ้โห จากปกติสี่ครึ่งตอนนี้สองทุ่มครึ่ง
เอ๊ะทำไม
สามชั่วโมงครึ่ง
โมโห ก็ โทรศัพท์บ้านก็ไม่มี เพราะบ้านไม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์โดนตัดไม่มีตังค์จ่ายเขา คุณพ่อไม่มีมือถือ
อ่า
ปู่ไม่มีมือถือ
อ่า
เราไม่เข้าใจว่า
โมโห
ทำไมไม่มีความรับผิดชอบกับเด็กสองคนนี้ที่นั่งตากยุงอยู่ ใครก็ตามแต่ไม่รู้
สุดท้ายมีคนมาไหม
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา กางร่มมาหนึ่งอันท่ามกลางสายฝนเป็นพ่อ พ่อเดินมา ฝนตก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 ผมก็วีน บอกพ่อไม่สงสารเซฟเหรอ
ทำไมพ่อไม่รับผิดชอบทำไมพ่อมาช้า
ไม่รับผิดชอบไม่พ่อพ่อมาช้าอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็ตอบมาคำเดียวสั้นๆว่า พ่อเดินมาจากบ้าน
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ซอยแบริ่งสุขุมวิทร้อยเจ็ด
สุขุมวิทร้อยเจ็ดเดินมาที่
สุขุมวิทหกสิบสอง
กิโลเนี่ย
สิบ